เฉลยเอกสารประกอบการเรียนการผันวรรณยุกต์ อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ ชั้นป.3 นะคะ
สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคนและก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำที่คุณครูได้ส่งคลิปเข้าไปแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนร่วมกัน ในเล่มเอกสารประกอบการเรียนเล่มที่2ของเรานะคะ เรื่องของการผันวรรณยุกต์เปิดหาให้เจอนะคะ การผันวรรณยุกต์เป็นการเปลี่ยนแปลงเสียงของคำให้สูงต่ำตามรูปวรรณยุกต์นะคะ เมื่อเสียงของคำเปลี่ยนไปความหมายของคำก็จะเปลี่ยนไปด้วย พยัญชนะไทยเราที่เราได้ทบทวนกันไปแล้วนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด3หมู่หรือเรียกว่าอักษร3หมู่ ก็คืออักษรสูง อักษรกลาง และก็อักษรต่ำนะคะ ไปดูทีละหมวดอักษร อักษรสูง มีทั้งหมด11ตัว 11ตัว ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอพึ่ง ฟอฝา สอสรา สวฤษี สอเสือ หอหีบ ผันได้3เสียงนะคะ เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา และที่สำคัญเสียงจัตวาจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ อักษรกลาง อันนี้ง่าย ผันครบ5เสียง ก็คือเสียงสามัญ เอก โท ตรี จัตวา โดยที่เสียงวรรณยุกต์และรูปวรรณยุกต์ตรงกัน เสียงสามัญจะไม่มีวรรณยุกต์นะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด9ตัว กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง อักษรต่ำผันได้3เสียงนะคะ มีทั้งหมด24ตัวก่อน มีทั้งหมด24ตัว ผันได้3เสียง เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี สำคัญเลยนะคะ รูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน อันนี้ตัวอย่างที่ครูนำมายกตัวอย่างให้ดูอักษรสูง ชิง ชิ่ง ฉิง ชิง เสียงเอก ชิ่ง เสียงโท ฉิง เสียงจัตวา กา กา ก้า กา กา ครบ5เสียงอักษรกลาง คิว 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 สามัญ สังเกตนะคะ รูปเอก จะเสียงโท รูปโทเสียงตรีนะคะ อักษรต่ำไปดูตัวอย่างของเราไปดูใบงานนะคะ คำชี้แจงก็คือ ให้นักเรียนผันวรรณยุกต์จากคำที่กำหนดให้ถูกต้อง มีทั้งหมด10คำ ไปดูทีละคำ คำว่า ฝ่าย เห ลวง ผ้า ฟืน กาว ราก คู่ สอง และปอ ให้เรามาแยกหมวดอักษรกันดีกว่า เพื่อความง่ายในการผันวรรณยุกต์ เอาไปดูอักษรกลาง อักษรกลางมีข้อไหนบ้าง ข้อ6และข้อที่10ต่อไปอักษรสูง ฝ่าย เห ผ้า แล้วก็2ฝ่าย แห ผ้า 2 ที่เหลือน่าจะเป็นอักษร ต่ำ เช็คไว้เพื่อเราผันได้ถูกต้องนะคะ ไปดูอักษรกลางผันกาว กาว กาว สามัญ กาว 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 ปอ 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 ไปดูอักษรสูง ต่อไปอักษรสูงนะคะ ฝ่าย เสียงเอก ฝ่าย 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 เสียงตรีกับเสียงสามัญไม่มีนะคะ ฝ่าย ฝ้าย ฝ่าย ต่อไป แห แหนี่เสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์ แห แห่ แห่ เห เห แห่ โอเค นะคะ อันนี้อักษรสูง ต่อไปดูอักษรสูงอีกคำ สองคำ คำว่าผ้า ผ้านี้ก็คือเสียง โท รูปโทผ้า เสียงเอกก็ต้องเป็นผ่า จัตวาเป็นผา ผา ผ่า ผ้า นะคะ ต่อไปสอง ส่อง ซ่อง และก็เสียงจัตวา ก็คือไม่มีรูปวรรณยุกต์สองส่องซ่อง คิดออกก็คือสามัญกับตรี นะคะ ต่อไปอักษรตามลวง ข้อที่3ลวง เสียงสามัญ ลวง ล่วง ลวง ลวง ล่วง ลวง ต่อไปฟืน ฟืน ฝืน ฟืน ฟื้น ฝืน นะคะ ต่อไปราบ ราบนี่เสียงโทแล้วนะคะ ราบ ราบ นี่ อันนี้คำพิเศษหน่อยนะคะ ราบเป็นเสียงโท ต่อไปค่ะ คู อันนี้ครูเขียนผิดนะคะ ขออภัย คู คออูคู คู คู่ คู นะคะ อันนี้จบไปแล้วในการเฉลย การผันวรรณยุกต์ที่อยู่ในเล่มเอกสารประกอบการเรียนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองเช็คดูอีกรอบนะ ได้ไหมคะ ลองเช็คดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วพบกันใหม่นะคะ ในเรื่องต่อไปวันนี้คุณครูขอจบแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ